วันนี้เรามาเจอทุเรียนที่กัมพูชาค่ะ
จุ่มเรียบซัว
จุบเรียบซัว
ปนมัน
ปนมัน
25000
ปีหมื่นปรัม
เดี๋ยวให้เขากดให้ <laughs>
25000
ปีหมื่นปรัม
ไหนวันกิโลโลละ250อ๋อ
วันกิโล 250โอ้ลูกนี้เอาลูกเล็กๆ small small
นี่เพราะเขามีแบบผ่าไว้แล้วด้วย
ไทยไทย
ใช่
ไทยแลนด์ถ้าจะเอาแบบลูกหรือว่าเอาแบบผ่า
<laughs> แล้วแต่ชอบเลย <laughs> โอ้นี่
แบบลูกเล็กๆเงินเท่าไหร่วะ small small โอ้ยลูกเล็กแล้วเหรอเนี่ย
ហ្នឹងល្អ
ทุเรียนกำปงจาม
กำปงจาง
កម្ពុជា
อ๋อ
អានេះក៏ល្អដែរ
นี่
អានេះល្អជាងអានេះ ទៀត
อันนี้ดีเขาบอก
อ๋ออันนั้นเหรอปนมัน
ป้นมานหุยดาว
เงินพอไหมเนี่ยกินทุเรียนค่ะทุกคนอยู่ที่กัมพูชาค่ะลูกนั้นกี่กิโล
80000
ปั๊มไปหมื่นให้เขากดให้หน่อย
ปั๊มปริมาณ ปนมัน
ป้นมาน
80000
800
ลูกนี้800
เอาไหม
វាហ៎
มันมีลูกไอ้นี่กว่านี้ไหมหรือกินหมดหรือเปล่า
small เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูลูกนี้ลูกเล็กลูกเล็ก
เอาลูกเล็กๆลูกเล็ก small
យកទូចហ៎
yes อ่ะ
នេះហ៎
small
នេះមែនប៉ុននេះមែន
small โอเค
ណា
ปนมันเอา
ប៉ុនមែន
ปนมัน
<laughs> อันนี้เท่าไหร่
2 โล 2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งประมาณเท่าไหร่500
60000 60000
60,600
600
600ต่างกันนั้น200
ทุเรียนกระแจะเหรอ
ឆ្ងាញ់ចាំ
งานกัมพูเจีย
ពុះភ្លាមញ៉ាំភ្លាមឆ្ងាញ់
เธอจะเอาลูก600หรือลูก800
ลูก8ดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวดูเงินก่อน
ពូហ៎ ពូហ៎
<laughs> ดูเงินก่อน
เวทดูเงินก่อน
<laughs> มีพอเปล่า
ลดได้ไหม70,000ลูกนี้ได้ไหม
អាហ្នឹង80000
<laughs>
ลดได้ไหม
ให้เขา 7
7ได้ไหม
7
បាទ
<laughs>
នឹងវះហ៎វះហ៎
เอาเลยไหม
เอาลูกใหญ่เลย
โอเค
มา
มา
ครับ
ลูกนี้ 80,000 เรียวก็ประมาณเกือบ 800ค่ะทุกคน
700 700กว่าบาท
ใช่เดี๋ยวมาลองกินค่ะทุกคนสายทุเรียนอย่างเราต้องกินทุเรียนทุกประเทศ
กำปงจาม
កម្ពុជា
อ๋อ
ทุเรียนกำปงจาม
นี่ครับโอ้โหดู
អី ទេម៉ាក់
โอ้ ลุง
ว้าว
โอ้
700ดาว
700
นี่ประมาณ700
ประมาณ700
โอ้โหนี่ครับ
ញ៉ាំហ៎
ยำยำ
ยำยำยำ <laughs> โอ้ยดาว
มายำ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 
ลองชิมดู <laughs> จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน
อาเกิน หูกลิ่นหอมมาก
ผมย้ำก่อนทุกคนนะเป็นทุเรียนนอกฤดูนะ
ใช่
ไม่ใช่ฤดูแบบทุเรียนนะ
แล้วทุกคนดูสีน่ากินมากเดี๋ยวมาลองกินค่ะรสชาติจะเป็นยังไงอันนี้ลูกนี้3
นี่
โลเลยนะคะ
3 โลหอมมาก โอ้โหดาว <laughs>
หอมอร่อย
เป็นไง
แบบ
<laughs>
ช่างอันนะอุ้ยอร่อยจริงลูก
อุ้ย
ឆ្ងាញ់ណាស់
ช่างอันนะอร่อยมาก
<laughs> โอ้โหดูดิ
ឆ្ងាញ់ណាស់
อร่อย
កម្ពុជាឆ្ងាញ់ណាស់
อร่อยมากช่างอันนะ
ทุเรียนกัมพูชาอ๋อกำปงจาม
កម្ពុជា
อ๋อ มาจากจังหวัดกำปงจาม
ឆ្ងាញ់ ទេ ឆ្ងាញ់ទេ ញ៉ាំណា
นี่
នេះ
โอ้โหดูเนื้อเม็ดโคตรเล็กเลยทุกคนคอมเมนต์หน่อยเม็ดเล็กไหมนี่คือทุเรียนกัมพูชานะครับ
เนื้อแบบนี้กำลังดีหวานอร่อยค่ะกรอบนอกนุ่มใน
นี่ เขาบอกว่าโลเท่าไหร่นะ
250
250,000เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะเป็นเงินไทยนะผม โลละ220
บอก
โลละ220 บาท
อร่อยมาก
ให้กี่คะแนน
เก้า
โอ้
แซ่บแห้งดูเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กจริงนะทุกคน เป็นทุเรียนกัมพูชา
เรากินอยู่ที่ตลาดกระแจะ
กระแจะ
กระแจะ
กระแจะอ๋อ ตลาดกระแจะนี่มาถึงกัมพูชาแล้วได้มากินแล้ว โอ้โห
แซ่บพี่ลุงอ่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมหน่อย ต้องมายืนกิน หน้าร้านเลย อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน
อร่อย แบบนี้แหละที่ฉันชอบอร่อยมาก
เดี๋ยวพามาดู
ណែគួយយ៉ាងនេះលក់គួយលក់ទៅលក់ផ្លែឈើ
ขายเลย
ขายเลย จุบเรียมซัว ผลไม้ผลไม้ อร่อยอร่อยทุเรียน
เดี๋ยวผมให้ดูลูกนี้โอ้โหนี่ครับนี่คือทุเรียนกัมพูชานะทุกคนเป็นทุเรียนขึ้นชื่อของอะไรนะจังหวัดกำปงจาม
ใช่
ที่ดาวซื้อไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
800 ประมาณ700กว่า
ขอดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อยโอ้โหนี่
เนื้อดีมาก กรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคนสุกกำลังดีค่ะ
นั่งกินหนาหลาเลย
จังงั้นจังงั้น
หยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้
อร่อยมากนะลุง
อร่อยมาก
อร่อยเลย
ชะงั่น เป็นยังไง
แซ่บ แซ่บแห้งชะงั่นนะ
ใครมากัมพูชาต้องมาลองนะครับเนื้ออร่อยมากแล้วก็เม็ดเล็กกินบ่เศร้าเลยบ่
บอก ข้าวหมากทุเรียน
ชะงั่น
ชะงั่นชะงั่น
ทุเรียน
ទុរេន
ทุเรียน
กัมพูเชีย
กัมพูชาทุเรน
ทุเรียนโอ้ออกุล
อากุน
โอ้คนกัมพูชาน่ารักจังออกุลบ๊ายบายชะงั่นชะงั่น
อากุน สุขสบาย
ชะงั่นตกสบาย <laughs> ป่ะ